ตัวต่อมา <coughs> การตั้งเวลาส่งข้อความผ่านแชทนะครับ
มันจะสามารถตั้ง
โอเค
schedule ได้ว่าจะให้ส่งเมื่อไหร่เพื่อกันลืมค่ะ
โอเคเนาะอันนี้แต่ถ้า routine routine ได้ไหม
Routine ไม่ได้ค่ะ
อ๋อก็คือได้แค่กำหนดเวลาเนาะโอเคอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการตั้งนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็สามารถเข้ามา edit ได้ด้วย
ใช่ค่ะ
โอเค นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างทดสอบนะครับให้เห็นในเรื่องของแชทอีกหนึ่งระบบนะครับ ตัวต่อมานะครับโอเคมันจะเป็นเรื่องของการ reply นะครับเนื่องจากว่าในห้องแชทแต่ละห้องแชทอ่ะมันก็จะมีการพูดการคุยนะครับมันสามารถที่จะ reply ได้นะครับว่าอ่าอย่างเงี้ยสมมติว่ามีการถามเข้ามานะครับเราสามารถที่จะกดตัวเนี้ย reply นะครับหรือ forward ก็คือส่งต่อไปหาคนอื่นอย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะครับเราจะส่งต่อไปที่ใครนะครับหรือจะส่งต่อเข้ามาในห้องรวมก็สามารถทำได้นะนี่ก็ตัวอย่างนะครับแล้วก็พอเราจะ reply ปุ๊บนะครับสมมติว่าเรามีการ reply นะครับหลายๆครั้งเนาะอ่าสมมุติ อ่าพี่ไมค์ลอง reply สิอ่าอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราอาจจะมีมีโพสต์ใหม่นะครับ อย่างนี้สมมติเรามีโพสต์ใหม่หลายๆอัน อ่าทีนี้พอพี่ไมค์ reply ซ้ำอีกทีหนึ่งสิของของเก่านะปึ๊บอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นลักษณะที่เราเห็นเนี่ยเราก็จะเจอว่าเออมันจะมีทั้ง reply จากหัวข้อไหนเป็นหัวข้อหรืออ่าอะไรที่เป็นโพสต์ใหม่นะครับซึ่งก็อาจจะทำให้หน้าจอเรามันดูสับสนแต่เราสามารถที่จะกดตรงด้านบนเนี่ยครับพอกดด้านบนปุ๊บเนี่ยนะมันก็จะทำการเรียกว่ายุบรวมเลยก็คือดึงดึงข้อมูลที่ reply ทั้งหมดอะนะครับเข้ามานะครับอย่างเงี้ยนะก็จะเป็นตัวอย่างให้เห็นเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเรื่องเดียวกันจากตรงนี้ที่เรา reply กันไปกันมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ดึงข้อความที่อยู่ในแชทแต่ละจุดเนี่ยครับมาอยู่ในที่เดียวกันแล้วเราก็สามารถที่จะ ทำต่อนะครับคุยคอมเมนต์อะไรต่างๆจากนั้นนี้ได้นะครับหรือต้องการที่จะแจ้งไปที่คนอื่นนะครับเราก็สามารถที่จะใส่ชื่อนะครับตัว at ข้างหน้าแล้วก็ชื่อเขานะครับแล้วก็ส่งข้อความไปอันนี้ตัวอย่างนะครับ มันจะมี Reply All อีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับอันนี้เราสามารถที่จะ reply ทั้งกลุ่มเลยก็ได้นะครับเรากดตัว at แล้วก็พิมพ์ตัว A all เนี่ยก็คือทุกคนในห้องนี้นะครับก็จะได้รับตัว reply ตัวนี้เห็นพร้อมๆกันนะครับ นี่ก็ตัวอย่างนะครับ เป็นเรื่องของตัว reply มีอะไรเสริมไหมครับพี่แมนนี้
อืมอันนี้ไม่มีค่ะ
โอเคนะครับ